เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม เข้าจับกุมสาวทอมเมายาบ้าแล้วเกิดอาการคลุ้มคลั่งค่ะ ที่บ้านเลขที่ สองร้อยสิบสองทับสี่ บ้านโนนแต้ ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองมหาสารคาม นายนราธรสอนประสิทธิ์ปลัดจังหวัดมหาสารคาม สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม ส่วนที่กำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง สภ.เมืองมหาสารคาม ลงพื้นที่ช่วยเหลือ นางบุปผาแก้วหานาม บ้านเลขที่ สองร้อยสิบสองทับสี่ บ้านโนนแต้ ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม หลังได้รับความเดือดร้อนจากบุตรสาวทอม เสพยาบ้าอย่างหนัก เกิดอาการคลุ้มคลั่ง อาละวาด ทำลายข้าวของในบ้าน ทำให้ครอบครัวเดือดร้อนเป็นอย่างมาก จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ช่วยเหลือและจับกุมบุตรสาว ขณะที่เจ้าหน้าที่จับกุมนางสาวจิราวัลย์สกุลรัตน์อายุ ยี่สิบสาม ปี บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบสองทับสี่ บ้านโนนแต้ ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม เกิดอาการคลุ้มคลั่ง อาละวาด และมือถือมีดพับอยู่ตลอดเวลา เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่กว่า สอง ชั่วโมงแต่ไม่เป็นผล จึงได้ทำการแย่งมีดพับในแขนเสื้อ และควบคุมตัวเอาไว้ได้ เบื้องต้นควบคุมตัวสาวทอมไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลมหาสารคาม และพบสารเสพติดในร่างกาย และจากการตรวจสอบยังพบเป็นโรคจิตประสาท จึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลจิตเวชต่อไปค่ะ นางบุปผาแก้วหานาม แม่ผู้ก่อเหตุบอกว่า บุตรสาวเริ่มมีอาการคลุ้มคลั่งได้สองสัปดาห์แล้ว เวลาเสพยาบ้า มักจะอาละวาดกับคนในครอบครัว ขู่ทำร้าย ทำลายข้าวของภายในบ้านและหอพัก ทำให้คนที่เช่าหอพักเริ่มย้ายออก โดยวันนี้มีอาการถือมีดขู่จะทำร้ายคนในบ้านด้วย ตนจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาระงับเหตุค่ะ